อุ้ยฟิลเตอร์หลุดไปแล้ว ก็ติดเขาค่ะ สวัสดีครับ สุนัขครับขอบคุณค่ะ แต่มาทุกที่ลุกดิกลุกดิก ฝากแฟนผมด้วยช่วยดูแลน้องเขาที หากน้องทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจร้อน แฟนผมคนนี้ เลี้ยงเด็กค่อนข้างขี้งอสถานการณ์ปกติยังครู ตอนนี้เด็กๆมันออกไปซื้อของอยู่ เดี๋ยวให้มันมาเชียว สียางตอนนี้คือ number one ก็บอกแล้วว่าสียางเราเป๊ะ สียางเรามันเป๊ะอยู่แล้ว <laughs> พี่เนไม่รู้ครับ
มันแสบกว่าลาบงัวอยู่บอกผู้สาวไหมเธอนั้นลีลาท่าทางมันได้ของเฮาจังได้อยู่บ่บางส่งแล้วฝันเรือดำน้ำเจ็บกับปลาคอยดูบ่สาวปันเกตอีโมสุโต หน้าคือขุนสร้างแต่เฮ็ดสันดานคือจังคุณแฟนผู้สาวแต่บ่มีหมองสิแลนตั้งแต่ก้าวออกไปจากใจน้องจบจากนี้ก็ขอให้สวดกันหลายๆจากใจคนสวย